เปลี่ยนเพลงได้ไหมคะ เบื่อแล้วค่ะ
มาแล้วเวอร์มาแล้ว
เอาเพลงอะไรคะแม่รถมาแล้วคะ
ทำไมกูต้องแต่งตัวใหม่หมดทุกอย่างเลยวะ ไม่เข้าใจ แม่กูอยู่ไหมนี่เบอร์กูก็ไม่มีด้วยล่ะน่าจะรีใหม่หมดเลยเนี่ย
สองสี่แปดป่ะคะสองสี่แปดป่ะคะ
เออได้เวอร์
ไม่เข้าเกินสี่สิบห้าวันครับ ใช่หรอ เราไม่ได้เข้านานขนาดนั้นหรอแต่พี่ยังมี whitelist ตลอดเลยนะ พี่ขอดูเบอร์ก่อนเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะไปไปเออเออเลขไหนอะแม่
ทุกอย่างหายหมดไม่เหลือเงินเหลือห้าพัน
เอามาอีกคนละครับ
ขางของในตัวอีก
เลขยายแรมคือเลขไหนนะคะ
สองสี่แปดป่ะเนี่ยท่าเนี่ย
เอาวงอาวุธ
โหลพี่ครับพี่ฟูดแพนด้าพี่ ผมขอตังค์พี่สักสองพันได้ไหมอ่ะพี่
เด็กอยู่มานี่
ฮะ
ลูกชาย
ได้ครับต่อยเลย
ใครขอตังค์ใคร
ต่อยยังไงผมไม่เลือดไม่เต็มอ่ะ
สามสิบวันเหรอ
ข้างหลังเต้งก็ได้นะชุดด
ไปไป
เอาอะไร เอาอะไรคะ
เย่
ำมามาเออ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 ไป
เอาเมื่อกี้น้องถาม
เยอะเยอะ
ขาดอะไรอะ
เมื่อวานผมเข้าใจพี่นะว่าพี่ไปเล่นแบดมิ
อย่าออมค่ะอย่าออม
นตันแต่
ไปค่ะไปค่ะ
พี่ไปตีที่รัฐฟลอริดาหรอครับบังรอตั้งแต่หัวค่ำที่ตีก็ไม่มาบังนี้ซึมเหมือนยางรถเลย
เมื่อวานซ้อม
ถ้าเธอมันได้ถ้าเธอมันได้คุณแมว
ไง เลย เนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
ยกไปยกไปไปคนนี้ใครอ่ะ
เพลงดังจัง
ฮัลโหลครับ
ขอจังหวะหน่อยค่ะ
ใครครับนี่
เราพีไม่ได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
อ้าวมีเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยมี
เอาตัวเอง เอาอย่าไปเล่นซินซ่าสิอย่าไปเล่น
หมีหายหมดเลยทั้งตัว
ใช่น่าจะตัวน่าจะตัวรีแต่ว่ามีตอบมาให้เรานะ อะไร
ไม่เหลืออะไรเลย
เอามาว่ามีมันตังมาให้แล้ว
ไม่เหลืออะไรเลยสักอย่างอะมีเฮ้
อันนี้ไปขัดขืนเขามาปะเนี่ยแฮมสเตอร์
พอมึงไม่ยอมรับ
มาค่ะ
ไม่ใช่เธอฉันไม่แค
เหมาะกับการเป็นโจรนะเรา
ร์หรอก
เต้นเลยค่ะคุณพี่ เต้นเลย backdrop ค่ะ backdrop
เออ
เราอยู่ทะเลนะคะ
แฟชั่นไม่มีไม่มีแรงเดินแล้วนะครับมี
อ๋อพี่ชายแฟชั่นไหมแฟชั่นไหนมาดูแฟชั่นก่อน
เฮ้ยตัวอะไรมีมีตัวอะไรไปขวามีมีตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไร
พี่ครับกดเอกครับพี่พี่พี่ พี่พี่จะดมต้นไม้บอกพี่พี่ดมใบกัญชา
ท่าแรงท่าแรง
พี่ดมใบกัญชา
ขอสุมาเตอร์เจ้าขอสุมาเตอร์เจ้า
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
ตัวอีปี้ครับ
อีปี้ทำให้ดูอีกทีได้ไหมครับขอทำแบบระยะไกลอ่ะระยะไกลๆเนี่ยไปนู่นอ่ะไปตรงนู้นอ่ะ
อีกทีนะคะอีกทีนะคะ
อ่า
ตัวตัวเอง
ท่าอย่าง เกิดมา
เปิดเพลงได้ไหมคะเปิดเพลงได้ไหมคะ
ไม่เคยเจอ คนทำท่าเหี้ยขนาดนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
คุณเบฟค่ะ
เต้นแล้วค่ะเต้นแล้วค่ะ
เปลี่ยนเพลงได้ไหมคะเบื่อแล้วค่ะ
มาแล้วเวอร์มาแล้ว
เอาเพลงอะไรคะแม่รถมาแล้วคะ
เพลงนี้ ได้อยู่นะ
พี่เดี๋ยวนี้มันมีมาตรการมาขนาดนี้แล้วเหรอ นี่ มันสามารถเปลี่ยนคนให้
เอาเพลงอะไรคะโอ้โอ้ตุ๊กแกมาจากไหนคะนั่นอ่ะ
เป็นชุดลูก
โหวตเลยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะเอาอะไรดีคะ
อ้าว
ไม่ไหว
แต่หนู
เหนื่อยมาก
เอาอะไรดี
เหนื่อยมาก
เอาเพลงอะไรคะ
มันมันมีถึงขนาดนี้แล้วเหรอ มีประเทศเนี้ย
เป็นชุดไงลูก
มันจะ
มีท่ามัน
เอ๊ะ
โอ้หนูตายไหมคะน่ะ
เกินไปแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่มาใหม่เสมอเลยนะประเทศเนี้ย
จับซ้ำ
ใช่แฟชั่นมาใหม่นะมาดูเปล่า
ตายค่ะ
ดูครับดูคอยดูหน่อย
คนตายค่ะ
จิ้งจกวันนี้แล้ว
พี่ชาย
เมื่อวานบังนั่งรออาตีไปซ้อมแบดบังไม่คิดว่าอาตีจะซ้อมนานขนาดนั้นบังว่าสนามพังหมดแล้วมั้งบังรอตีบังซึมบังรอจนง่วงแต่ไร้วี่แววที่จะมา
ยังแฮมสเตอร์
ขอโทษนะน้องบัง ขอโทษขอโทษกับพี่เอ็ดเขาเขาซ้อมไงแล้วซ้อมมันไม่มีอะไรอ่ะ
แฮมสเตอร์เรียกหมอหรือยัง
คุณพี่รู้จักเพลงนี้ไหมคะ
มันไม่รู้
เพลงอะไรคะ
พี่ตีลูกผมชอบพี่มากเลยครับดูก่อนนอนทุกวันเลยพี่ช่วยอ้าปากกว้างๆหน่อยครับเอาน้องออโต้ค่อยๆเอาผักบุ้งให้เขานะระวังเต่ากัดนิ้ว
เอาเพลงอะไรคะ อย่าอมไม้
เดี๋ยวนะ ทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยจะโดนส้นตีนกูนะ เฮีย เดี๋ยวทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะไอ้เฮียครอบครัวออโต้เนี่ย เดี๋ยวมึงอ่ะไม่ได้ไปโรงเรียนไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเองเย็ดแม่ มันพ่อมันแม่ให้สอนนะพ่อมึงให้สอนเหรอไอ้สัตว์กูส้นตีนกูอย่างขนาดเนี้ย ไอ้ครอบครัวออโต้
อ้าวเขาชนคนตายแล้วเขาหนีไปแล้วนะคะน่ะ
ผักบุ้งเข้าปากมันพ่อมันแม่มึงอ่ะ เด็กเขี้ย
ผีนี่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ผีนี่นะ
เจอกันอีกแล้วนะ
โอ้ ปั๊มหัวใจหน่อยครับปั๊มหัวใจหน่อยครับ
ได้ได้ได้ครับ
เจอกันอีกแล้ว
หน่อยครับ ได้ครับ สวยครับพี่ปั๊มไปครับ
โอ้ตลกจัง
ได้ครับปั๊มไปครับยังไม่ฟื้นเลยครับพี่ปั๊มนี่ครับ
ครับ
เตื่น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 หรือยังครับตื่นหรือยังครับ
ยังไม่ตื่นครับ
โอ้ย
ยังไม่ตื่นหรอ
ยังไม่ตื่น
อะไรนะคะคุณแม่
ผมผมผมต้องน่าจะต้องอุ้มก่อนนะครับ
ตรงนู้นได้ไหมครับที่มีเพลงอะครับ
กูล่วงไอ้เหี้ยนี่ชิบ
ตัวมันจะเด้งครับ
ตรงไหนตรงไหนก็ได้ครับ
อุ้มไปตรงที่มีเพลงหน่อยครับตรงลำโพงอ่ะ
ไม่ไม่เงียบเงียบก่อนครับเงียบก่อนช่วยกันอึบเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตื่น
อันนี้พี่ขี้หรือเปล่า
อยากเห็น
พี่ขี้หรือเปล่าพี่ พี่ขี้หรือเปล่า
อยากเห็นออร่ารอบตัวเป็นยังไงอ่ะ
ออร่ารอบตัวเหรอ
ใช่ครับ
พี่ขี้หรือเปล่า
อันนี้อยู่ด้วยกันสองคนนี่ปั่นดีนะครับ
อุ้ย แล้วแล้วแล้วหมัดอะไร
เต้น
เอาหมัดไฟด้วย
ดมตูด
โอ้ยพี่ช่วยหนูก่อน
อันนี้คนละตัวที่ผมเจอหรือเปล่าครับเนี่ย ตอนนั้นมันสีออกเทาๆนะ
อันนั้นน่าจะพี่น้องผม
พี่ตีพักนี้หลอกขึ้นที่บ้านใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรทำไมแกน่ารักขยี้ใจเราขนาดนั้น
ฮะ โอ้โห มันเลอะไปไหมเนี่ยมี
พี่ครับอุ้มไปที่อื่นหน่อย
อ่ะเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ กิ้งก่าไม่กินผักบุ้งครับน้องออโต้กิ้งก่ากินอะไร
อ้าว
เป็นไรนี่ ต่อยนะ
คนอื่นเขาไปฟาร์มเนาะ
นี้หมัดสีฟ้าไฟกระพริบอะคืออะไรอะเอาสีฟ้าไฟกระพริบ
ส่วนเรา ใช่
นี่หรอ
อันนี้หรอกระพริบใช่ไหม
อันนี้คนใหม่ปะถ้าคนใหม่ต้องใส่หัวคนใหม่นะเดี๋ยวโดนปล้น
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับพี่ครับอุ้มไปที่อื่นหน่อยพี่
ใช่
หมัดหมัดสายฟ้าเอาหมัดสายฟ้าดูหมัด
ไม่ไม่ตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ตรงอื่นพี่ตรงอื่นนั่น
อย่าร้องนะคะ
มาสายฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นไอเนี่ยกลมๆอ่ะหมัดสายฟ้า
สวัสดีครับพี่ชาย โดเนทให้น้องได้นะคะ
ใครมันพูดเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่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 
อันนั้นจิ้งจกหรือว่ากิ้งก่าคะน่ะ
เอ้า ด่ากูปะเนี่ย
เมื่อย
ฉันว่า
แจ็คกี้ก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกไป